ตัดภาพมาทางนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง มายามเบิ่งโต่งเจ้าของก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ เปิดผาแยงลงแล้วบาดนี้ มันสิลงอยู่บ่เด้ ปลาก็ได้ เปิดตะนางออกแล้วพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย น้ำก็ยังหลายอยู่เด้นี่ ออกลอดหัวก่อนพี่น้องเอ้ย ปลาเท่าปลาคือมาอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย มาดูนี่ ลอยหลิ้นอยู่หม่องเดียวนี่พี่น้องเอ้ย เห็นคนแล้วก็หลบลงอีกแล้ว อยากขึ้นมาเด้นี่พี่น้องเอ้ย อยากขึ้นมาหาหนองอยู่เทิงพี่เด้นี่ โอ้ ปลา เบิ่ง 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 โอ้ ปลายังอยากขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาเท่าพี่อยู่เทิงพี่ตัวหนึ่งพี่ ขอหน่อย เออ ปึ๊บ เอา ไปแล้ว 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 เออ เอา เปิดไปใช่นี่ ไปเรื่อยๆแท้นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พากี่โค้งกี่โค้ง ปึ๊บ นี่ เอา ฝาปิดดีแท้นี่ โอ้ แน่นอีหลีเหรอ เนาะ โอ้ ฝายังดิ้นบุ้มๆอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ยามลงเบิ่งก่อน เข็งน้อย สามสี่ตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ อยู่ห้วยน้ำเร็วละบาดนี้อยู่ห้องนะ หมดแล้วบ่ เข็งน้อยสามตัวบ่ กลางเว็นบ่อยากลงปานใดพี่น้องเอ้ย บ่มักลงปานใดปลาก็ได้ กลางคืนน้ำส่ำนี่พอดีเหมาะเลยแหละ แต่เมื่อคืนนี่ โอ้ย น้ำหลายอีหลีนี่ หลายอีหลี ล้อน้ำก็ได้ อึ๊บ นี่ก็ขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย ขี้เหงื่อหลายกว่าปลา เข็งน้อย เบิ่งพี่น้องเอ้ย เนี่ย มันเป็นจั่งใดเนาะ คือบ่ถืกพี่น้องเอ้ย ไปยามหลังนั่นอีก บาดพี่น้องเอ้ย มืดฝนมาอีกแล้วพุ้น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จั่งใดหลังนี่ เป็นจั่งใด ถืกอยู่บ่ โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งมีอยู่ มีอยู่ มีอยู่ เบิ่ง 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 ตั้งกล้องก่อน ปึ๊บ เฮ้ย ขึ้นมาเทิงไปได้ปลานะ โอ้ กัดมือ โอ้ ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ <laughs> อะหยะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่ อะหยะ อะหยะ ผ่านไปบ่ทันพอชั่วโมงเด้พี่น้องเนี่ย ปึ๊บ โอ้ ปลาเข็งมีแต่รุ่นงามๆ เลย โอ้ เอา พกไว้ซะก่อนพี่น้องจักหน่อย กลางเว็น เอาเว้นปกไว้ บ่แม่นหยังดอก ย่านบักเสือน้อยมาเล่นแถวนี้พี่น้องเอ้ย หลังนี่นะอะยะพี่น้องเอ้ย เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ปิ้งกับตำบักหุ่งพี่น้องเนาะ หรือว่าทอด สุดยอดแล้วเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีเฒ่าแม่
สบายดีพี่น้อง
หัวหมุนแน่นอนเฒ่าแม่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ขี้เหงื่อ เลือกปลาขี้เหงื่อ เด้ ปลามันก็ได้เท่านี้
ปลาเฮายามมาแต่คืนแน่บ่
ปลาซิว ปลาใหญ่ก็เลือกจากกระถาง ตัวนี้กับตัวนี้บ่ แม่น้อยแม่น้อย น้อยก็ใส่เอาขี้มัน
ลูกไผ่กับย่าพากันเลือกพี่น้องเอ้ย เออ ตัวใดตัวใหญ่ๆ น่ะใส่ออกนำบ่แม่
ใส่ออกนำเลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ผลงานเมื่อคืนเนี่ย ทั้งคืนทั้งเช้า
ทั้งปลาดอนน่ะมาให้แน่เลือกใส่กัน
เออ
บ่แม่นแต่ของเฮา
บ่
เดี๋ยวเราส่งซ้ำเขียว
เออ ดีพี่น้องเอ้ย ทั้งยาดอนแบ่งให้แน่ว่าซั่น มันตายก็สิให้เฒ่าแม่เฮ็ดปลาแดกเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ปีหน้าสิวางแผนใหม่
พี่ได้อยู่ทางพี่เบิ่ง
คันลงพายกกระถินน่ะก็สิแถมขึ้นแล้วก็สิใส่ท่ออีก พอได้ใส่โต่ง
ใส่ท่อแล้ว เอาอันนั้นมัดใส่ท่อ
แม่น เอาลาน เอาแยงนี่ มัดใส่
มันจะมาลูมลงปลาหนองน่ะ
ลูมลงนะนี่ ลูมลงพายกกระถินนี่
เออ
ปีหน้าก่อนสิแถมคันขึ้นแล้วก็จะสิใส่จักสองสามท่อนะ
แถมคันตัวนั้น ต่อหัวไอ้ห้อง
บ่แล้ว แถมตัวเทิงพี้แหล้ว
เออ
แถมมาเทิงพี้
คันน่ะบ่ได้ดอก น้ำยู้
แถมให้น้อย
น้ำยู้เนาะ แม่น
แถมให้น้อยอยู่เทิงพี้
ของปลาทรายมันลงค่ะ
แม่น ก็หกปูประตูนมันก็น้ำเราแตกออกมาพี้ได้
แล้วก็จะมาแม่น
<laughs> เอา ปีหน้าแก้มือใหม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ปีนี้เป็นยังไง
ปีนี้บ่ได้แล้ว จักสิไปแถมแนวใด คันบ่ยู้ขี้ดินมาแต่หน้าเหือพอ <laughs> คุ้มบ่
บ่ได้นะ ที่นี่มันไกล
เพื่อสิพอเนาะ
เห็นบ่ลุงของลุงสีเมืองเรา คันเราสูง เราใส่ตรงลงของเจ้า
แม่น ได้ ได้ของเรา
กระโดดลง
เบิ่ง เปิดมาดู ของข่อยเอามาเลยนี่
นี่
<laughs> ได้การอยู่บ่ ปลาเข็ง
เออมีแต่ปลาเค็ง
ปลาเค็งข่อยบ่ได้ยัง
เออหลังนั่นแหละหลังก้นน้องลูกชายนั่นแหละ
เออ
ในน้องน่ะบ่ได้ดอกปลาเข็งหาโต
หัวใหญ่มาเอาเด้อครับ เท้า
มังกรน้อยมาเอาเด้ออยากได้อยากปิ้ง
เออ มังกรเนาะ เป็นแต่หัวใหญ่
เก็บให้มันเบิ่ง
นี
จะลื่มซื้อมังกร
ปิ้งก็คักพี่น้องเอ้ยปลาเข็งนี่
แกงกะคัก
แกงก็แซ่บ
ป่นได้จ้ะ
ป่นกะแซ่บคืนนี่แซ่บขนาด
ป่นก็คักเมื่อคืนนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆ
ว่าบ่เคยกินปลาเค็ง
บ่กินดู มันกวด คืนนี่แซ่บบ่ดี
<laughs> ให้ได้หลายเติบบ่แบ่งให้มังกรแน่แล้วก็สิแบ่ง สิลงไปส่งให้ป้านุ้ยแน่พี่น้องเอ้ย ว่าเนี่ยบ่คิดว่าสิได้ลง
เอาไปแล้วโลเด้อบักเฒ่าเกิน
ปิดแล้วนะ <laughs> เฮ้ย อันนี้น้ำได้พี่น้องเอ้ยแม่มันนี่เลือกปลาไปน้ำปิ้งปลาไปน้ำทางนั้น ปิ้งปลาเสื่อมบ่ได้จักโตคือว่าได้ซะ
อ่ะ
3-4 ตัวบ่ ตัวใหญ่ดิโอ้ว่ะ
ทั้งปิ้งทั้งกินเลยแล้วนี่
ปลารสก็ใหญ่เลย
ใช่ละปลารสปลาเค็ง
เออเห็นบ่ปลารสใหญ่นะ
รสใหญ่ตัวนึง
ค้างมาแล้ว
อยู่ในนี่มันตาย
ปิ้งปลารส
วันนี้ตัวใหญ่จะว่าอะไร
เออมันตายแล้วบ่
บ่คือว่า
ยังบ่
เช้านี่ดิ้นดอกๆอยู่ได้เช้านี่
เขาเลือกว่านั่นนี่นะ
จะได้คำสินอก
มันนี่นะ
ฮะ
นี่เราก็ใส่ครั้ง
ยังจะค้างแล้วยังจะค้างมาแล้ว
บ่นะขอไปครั้ง
ฮะ
ก็ป่นหูมันอยู่
ใช่
ย่านอยู่พี่แล้วมันอยู่พี่แล้วแม่นอยู่นี่
บ่มีบ่มี
ทั้งนี่ นี่ปลาเชื่อมแม่นเหรอ
เอาหน่อยคนไหมนะ
บ่ได้ปิ้งบ่
มันกินอยาก
เอาปลาซิวเก็บไป
นี่ปลาดุก นี่ตายน้ำก็มีได้ไหม
เก็บมาในเด้อ
เขาใช้งานเรื่องเห็ดปลาแดกเบิด
เอาอยู่
มา
ปลาเชื่อมนี่
เริ่มเลย
เขาใช้งานเรื่องเห็ดปลาแดกเบิดอันนั้น
ปลาขาวเนี่ย
ต้องเอาไว้
ปลาขาวนี่เด้ อีเละอยู่ได้
บ่ เอาเละบ่
วางเด้อปลาดุกบ่ได้หักเงียงได้นี่ กุ้งก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่หลาย ยัดอยู่พี่แล้วนะ
กุ้งลายเออจังหันแล้วตรงนี้บอลคอยไว้
มาเด้อลอยกินข้าวเตา
อย่างคาเต่าเลยเนาะ
อย่างข้าวเตามาเด้อหน่อย
ปูน้อยจะใส่บ่แม่
ก็ดู หน่อย เอาแต่มาห้อยเอานี่มันไปถอดไปซอย
ตะกี้ว่าสิไปกินอยู่อันโตงเนี่ยดอน
ไปทุกคนนะ ไปพะเรากำลังยาบ่
กำลังมานุ่งผูกพวกออกมาแต่โตง
อืม
<laughs> กำลังเลิกตวงมันยังใส่ไว้อยู่ได้ลุงนอนวะ
โต่ง ยังใส่ไว้
ใส่แซวอยู่เราอะ ออกไปยังเซียน ยามเราอะ
จุกมาให้ใกล้ๆนะกู
ใช้กุ้งนี้ เอา
ยาดอนก็สิออกอยู่บ่
ออกแล้ววะก็ได้อยู่หยัง
ส่วนยาดอนออกไปปิ้งกินข้าวโต่ง
เห็นว่า
มันยังสิถืออยู่บ่กลางเว้นก็
กลางเว้นก็ถือกอยู่ดอก เจ้าอะไรสิไปกินเบ็ด
ปิ้งกินใหม่ๆนะส่วนถึงก็ไหม
ปิ้งปลาขาวเนาะ
ก้อยแจ่วเก็บผักอันสภาพมัน
จำจุโลด
ไข่มดแดงลูก
จุปิ้ง
ปิ้ง
มึงสิเอาอัน
คุยแล้วจะเฮ็ดอะไร
ไว้เฮาเอาไปอะไรนะได้ไหม
ฮะ
เอาไว้อยู่ลุ่มพุ่น
ขายพวก
โพ้นอยู่ หน้าหึ่งอ่ะอันนั้นพวกหน้าน้อยปังพวก
ยาว่านบ่มาเลือกนี่
นี่แหละพี่น้องเนาะ ฝนตก มาปลาก็มีพี่น้องเอ้ย ฝนบ่มีปลาก็จักไปทางไหนเบิด
มันมานำผลบ่
ตาก็บ่มี ก็บ่เสียงแรงแล้วสิได้สองตา
ปาดโธ่
บ่เจ้าสิแถมคันนะให้หน่อยนะ
ให้กุกสีดาเด้
เออ
กับให้ตัวต่อไปหั่นละ ว่าง่ายให้สิลงไปกุกทินน่ะนะ
คันยาวมาทางพี่นะ
เออแล้วก็ไปทางพี่น้ำปีหน้าพี่น้องเอ้ยวางแผนไว้แล้วไปเห็นป่าแล้วสะออนแล้ว <laughs> ปีหน้าจังว่ากัน สิแถมสิใส่ท่อจักคันละ2-3ท่อนี่
ข้างต้นไผ่ประหงนี่ก็ ไปใส่มีแต่ปลาดุกละปีนะ
โอ้
พานลงหา
บอกง่ายๆแถมมาจากเขตต่อยาหงโง่ไปพ่น
แม่น ทางหน้าเฮาก็
ไปใส่โต้งปีนะไปใส่โต้ง
ให้ลงส่วนทางน้องลุงซ้ายทางนี้ก็ให้ลงทางนี้
โอ้ยหอมกินปลาเลย
แต่เจ้าลงผม
ตีคัน3ให้เลยนะว่าซั่นซะตีคัน3 ให้
แต่เจ้าลงเลี้ยงหมูผม
ตีคัน3ให้ให้มันลง เฮ็ดเป็นทางลง
ยามว่าไปในใหม่ระวัง
ใส่ท่อกัน <laughs> พี่น้องเอ๋ยหมานอยู่พี่น้องเนาะรอบนี้ก็ได้บ่ถึงขั้นว่าสิได้หลายดอกเพราะว่า
มาเก่งบ่
ห้องบอลโต้งเฮาก็มี2อันนึงอะเนาะ
นั่นแน่
มี2หม่องเลย น้องๆเนาะบ่ถึกรอบนี่นะแต่เช้านั่นถึกอยู่
เอ้า จะได้ปลาเค็งไหมใช่จ้ะ ลูกศิลา
ได้อยู่พี่ได้ปลาเค็งนี่ว่านนี่ก็ได้อยู่พี่
เท่บอลใส่บอลให้บอลเล่นของกันเนาะ ได้ปลาตาบอด
แล้วน่ะล้มลงเสยเลย
เอาลง
ข่อยยังว่ามันเคยลงทางนี้นะมันสิออกใสทางมัน
ทางมันเนาะ ทางมันลง
ข้างน้องเขาอีอ้อยน่ะ
มันลงกับพี่เนาะ
มันสิล้มลงอัน
ได้เด้
เก่าเขาอีอ้อยเขาเฮ็ดก็ได้ได้เลย
เออพอดีเจ้าขั้นยงหมดเจ้าเอาขั้นขึ้นน่ะเจ้าก็ไปใส่ลงทางนั้นเนาะ
มันสิล้มลงผีกระบอยให้เว้าป่านะ แต่ว่าปีหน้าก่อนเฮ็ดคักๆพี่น้องเอ้ยแก้มือใหม่
ว่าจะบ่เห็นอีกอันหนึ่งพอย่างไปป่าในเซียวในไผกับกระทินจ้ะ
<laughs>
กระลูกลงน้องอย่าโฮงเบิด
แม่นลงหันเบิด โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยสิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สะก่อนเบิ่งดูหาเห็ดตาบเขานะมาเบิ่งดูหา เมื่อคืนนี้ได้ดอกเบ้อเร่อเท่อเลยพี่น้องเอ้ย มันเฒ่าแล้วบ่ สิปิ้งได้อยู่
บ่ได้ ปลาซิวแล้วเนาะ
เสียดายดิ เมื่อคืนนี้ยังแข็งอีหลีเด้
เจ้าบ่ใส่ตู้ไว้
เออ แนวนั้นบ่แม่ ใส่ตู้ยังแข็งบ่
แข็งนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
นั่นน่ะ เห็ดไข่เขาก็ทันเอาออกมาปิ้ง
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
ตู้มันก็แข็ง
ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี
ไผ